โค้ชเฮงแนะมาโน่อย่าโต้ตอบโซเชียลใช้ผลงานเป็นเครื่องพิสูจน์ พี่เจ็บมาเยอะ โค้ชเฮงแนะกุนซือช้างศึก อย่าได้ใส่ใจกับกระแสด่าทอในโลกออนไลน์เพราะตอบโต้ไปก็ไม่เกิดประโยชน์ ชี้วิธีการตอบโต้ที่ดีที่สุด คือทำผลงานในสนาม โดยนอกจากชัยชนะแล้วยังต้องเน้นเรื่องรูปแบบด้วย เพราะแฟนบอลไทยคาดหวังที่จะเห็นฟอร์มการเล่นที่สวยงาม หลังจากที่ทีมชาติไทยคว้าอันดับ 3 ในศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพ 2022 โดยการเอาชนะตรินิแดดแอนโตเบโก 2-1 แม้ฟอร์มในเกมชิงที่ 3 จะทำได้ยอดเยี่ยม แต่แฟนบอลจำนวนมาก รวมถึงเหล่าสื่อบอลไทย ยังรู้สึกผิดหวังกับการพ่ายจุดโทษดวลมาเลเซีย หลังเสมอใน 90 นาที 1-1 จนออกมาวิพากษ์วิจารณ์มาโน่ โพลกิ้ง กุนซือของทีมอย่างหนัก ด้านกุนซือชาวบราซิลเชื้อสายเยอรมันเองก็มีการออกมาชี้แจงถึงเหตุผลในการเลือกผู้เล่นลงสนาม รวมถึงอธิบายวิธีการวางแผนทีมต่างๆ อย่างละเอียด จนถูกวิจารณ์ในหลายมุมมองการออกมาตอบโต้ครั้งนี้
กับ
ซึ่งเรื่องนี้โค้ชเฮงวิทยาเลาหกุล ประธานฝ่ายเทคนิคสโมสรชลบุรี FC ซึ่งกล่าวถึงประเด็นนี้ว่า ตนเองนั้นคุยกับมาโน่อยู่ตลอด และต่างฝ่ายต่างเข้าใจกันดี โดยย้ำว่าไม่ควรไปตอบโต้เสียงวิจารณ์ผ่านสื่อหรือโลกออนไลน์ เพราะไม่เกิดประโยชน์อันใด ข้อแนะนำต่างๆที่บอกไป มาโน่เองก็รับฟังทุกอย่าง ซึ่งสิ่งที่อยากให้โฟกัสที่สุด คือการบริหารจัดการทีมให้มีความสมดุล
ให้มี
ไม่ควรพูดถึงการที่ต้องขาดนักเตะตัวหลัก หรือสโมสรต้นสังกัดไม่ปล่อยตัวมาให้อีก เพราะนั่นเป็นสิทธิ์ของสโมสรที่สามารถไม่ปล่อยได้ หากอยู่นอกปฏิทินฟีฟ่าเดย์และโค้ชทีมชาติ ก็ต้องทำงานภายใต้เงื่อนไขนี้ทุกทีมอยู่แล้ว สิ่งสำคัญคือการเล่นของทีมชาติไทยต้องมีความสม่ำเสมอ และวางแผนให้เกิดความสมดุล แม้ขาดผู้เล่นบางรายไป โดยเฉพาะรูปแบบการเล่นที่นอกจากได้ผลการแข่งขันแล้ว แฟนบอลไทยยังค่อนข้างคาดหวังสูงกับฟอร์มการเล่นที่ต้องสวยงามด้วย ดังนั้นวิธีการเล่นที่สั่งลงไป ต้องทำให้นักเตะทุกคนเข้าใจ ไม่เกิดความสงสัยใดๆ ทุกคนต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในโค้ชและเชื่อมั่นในเพื่อนร่วมทีม ซึ่งจะเกิดขึ้นได้จากการบริหารจัดการผู้เล่นของโค้ชที่ทำให้ไม่มีความสงสัยเกิดขึ้น ส่วนโซเชียลจะตำหนิอย่างไร ไม่มีทางไปเปลี่ยนคนทั้งโลกได้ แต่หากผลงานของทีมกลับมาดี ได้ทั้งชัยชนะ และฟอร์มการเล่นสวยงาม กระแสวิพากษ์วิจารณ์จากคอมเมนต์ที่บริสุทธิ์ใจหรือไม่ก็ตาม จะไม่มีทางทำอะไรโค้ชได้แน่นอน โค้ชเฮงกล่าว